สวัสดีครับ Up to you ครับกลับมาพบอีกกับผมอีกครั้งหนึ่งในรายการนี้นะครับคุณผู้ชมคงจะทราบกันแล้วนะครับในเรื่องของพิษภัยของบุหรี่นะครับว่ามีอันตรายต่อสุขภาพของตัวผู้สูบเองแล้วก็คนรอบข้างนะครับทางองค์การอนามัยโลกนะครับได้กำหนดจัดให้ ว่าวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมของทุกปีนะครับเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกและทางเราหน่วยงานสาธารณสุขเองก็เล็งเห็นจุดนี้เหมือนกันนะครับเลยได้จัดกิจกรรมขึ้นมานะครับโดยกิจกรรมนะครับที่ผมจะกล่าวถึงนะครับมีอยู่สามแห่งด้วยกันนะครับเรามาดูกันที่แรกกันนะครับเริ่มกันที่โรง พยาบาล ตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับโดยเขาได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับณบริเวณชั้นหนึ่งอาคารผู้ป่วยนอกเพื่อให้ผู้รับบริการได้ตระหนักถึงโทษพิษภัยและผลกระทบที่เกิดจากการสูบบุหรี่ ยาสูบใบจากยาเส้นนะครับ เพื่อให้ประชาสัมพันธ์ประกาศนโยบายของโรงพยาบาลตะกั่วป่าและสถานบริการสาธารณสุขทุกแห่งเป็นเขตปลอดบุหรี่นะครับ โดยการใช้สมุนไพรในครัวเรือนที่มีอยู่ในชุมชนเลิกบุหรี่ด้วยตนเองเช่นใบส้มแขกหรือส้มควายของชาวตะกั่วป่านะครับใบกระเจี๊ยบมะนาวฝานบางๆและการพูนะครับนอกจากนี้นะครับกิจกรรมภายในงานยังได้มีการจัดนิทรรศการนะครับในการให้ความรู้และจำลองคลินิกอดบุหรี่เลิกบุหรี่ของโรงพยาบาลมาให้บริการในเชิงรุกเรามาต่อที่สถานแห่งที่สองเลยนะครับในการจัดกิจกรรม งดสูบบุหรี่โลกกันที่เราไปกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ท่านสามารถนะครับเมธีวรศักดิ์นะครับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้เป็นเกียรติเป็นประธานเปิดงานวันงดสูบบุหรี่โลกประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ เทศบาลตำบลนาสารอำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยกิจกรรมภายในงานนะครับได้มีการเดินขบวนรณรงค์ภายใต้คอนเซ็ปต์บุหรี่ภาษียิ่งเพิ่มคนตายยิ่งลด ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากพี่แอ้ครับสสจจังหวัดสุราษฎร์ครับที่ได้ส่งเรื่องราวดีๆกันเข้ามาครับมากันที่แห่งที่สามนะครับมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเรานี่เองครับ โดยเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมนะครับ ทางโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชร่วมกับภาคีเครือข่ายได้จัดกิจกรรม รณรงค์เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกขึ้นมาณโรงเรียนท่านครยานวโรภาสอุทิศนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยในงานนี้นะครับเราได้รับเกียรติจาก ท่านอภินันท์ซื่อธานุวงศ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในการเปิดงานและได้กล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนและประชาชนที่เข้าร่วมงานถึงจำนวน หนึ่งพันสามร้อย คนด้วยกัน โดยกิจกรรมประกอบด้วยนะครับเป็นการขบวนรณรงค์ของเครือข่ายชุมชนนะครับการแสดงของนักเรียนของอสมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์เลิกสูบบุหรี่นะครับเทคนิคการเลิกสูบบุหรี่โดยคลินิกฟ้าใส การทดสอบสมรรถภาพปอดและกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟู สมรรถภาพปอด ปอดบุหรี่ฟันดีเหงือกแข็งแรง กินอย่างไร เมื่อห่างไกลบุหรี่ ทั้งนี้นะครับทุกกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ ต้อง ขอบคุณภาคีเครือข่ายที่ได้ให้ความร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งครับผมเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับต้องขอขอบคุณกลุ่มพี่วิยดาครับพงเพชรครับกลุ่มงานสุขศึกษาโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาบอกกล่าวกันนะครับเจอตัวแล้วครับกำลังพ่นควันผุยๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปถามเขากันดีกว่านะครับว่าเขาทราบหรือไม่ว่าเรากำลังจัดกิจกรรมรณรงค์กันอยู่ ตามมาเลยครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือพี่ไม่รู้เหรอครับว่าช่วงนี้เขาเป็นช่วง
เอ่อ
จัดกิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกกันอยู่
อ๋อรู้ครับรู้ครับ
อ๋อแล้วพี่ทำอะไรเนี่ยครับนี่มันใบจากยาเส้นมันก็จัดว่าเป็น เป็นภัยเหมือนกันนะครับแล้วทราบไหมครับเนี่ยนี่ครับดูครับ
อ๋อ ทราบครับทราบครับแต่ว่าพอดีเลยวันเนี้ยวันที่อะไรวะสามเอ็ดไหม
ยาเส้นครับ วันที่สามเอ็ดนะ
อ่าสามเอ็ดวันเขางดสูบบุหรี่ใช่ไหมงดสูบบุหรี่ก็เนี้ยเริ่มแล้วลดลงนี้ตอนนี้ก็ลดเรื่อยๆครับลดได้เยอะมากเนี่ยวันนี้มวนแรก
สามเอ็ด ใช่ครับ อ๋อ โอ้ดีเลยครับดีดีครับ
ครับผมที่สูบแต่ว่ากะว่าคืออนาคตข้างหน้ากะว่าจะไม่สูบเลิกเลยทิ้งเลย
อ่า ถ้าทำได้เนี่ยผมต้องชื่นชมพี่มากครับ
อ่า
สำหรับคนที่ว่ายังไม่มีความคิดหรือว่ายังสูบอยู่เนี่ย รบกวนพี่เชิญชวนเขาหน่อยไหนไหน
อ๋อครับผมสำหรับคนที่ว่ายังสูบอยู่นะครับขอให้เลิกเถอะเพราะว่าบุหรี่ไม่ดีเลย เงินก็เปลืองตอนนี้ก็ภาษีก็เริ่มขึ้น
อ่าใช่ครับ
สิ้นเปลืองเปล่าๆครับผม
ใช่ครับ ก็คือ
แล้วก็อย่าคือมันหยุดการทำร้ายตัวเองและก็คนรอบข้างด้วยครับเห็นด้วยครับเห็นด้วยครับ
อ่าใช่ครับคือพูดง่ายๆว่าเปลืองเงินโดยโดยเปล่าประโยชน์ก็คือเอาเงินมาจุดเล่นอ่าใช่
อืมใช่ใช่ครับเลิกได้เลิกครับ
ครับผม
สำหรับผมคอยดูอนาคตข้างหน้าจะไม่มีครับ
อ่าครับผม
แต่ก่อนอื่นขอไปเช็คหน่อย
อ่าโอ้ไฟเช็คได้ครับได้ได้ไฟเช็คผมมีครับผมผมมีแต่ไฟเช็คครับครับผมคงจะทราบกันแล้วนะครับถึงพิษภัยของบุหรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ใบจากยาเส้น ยาม้วนนะครับ มีอันตรายทั้งนั้นครับ เลิกซะเถอะครับ หรือไม่ก็หยุดซะเถอะนะครับ เพื่อคนที่คุณรักและเพื่อตัวคุณเองนะครับสำหรับวันนี้ทางผมและทีมงานรายการ Up to You นะครับ คงต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกับผมได้ใหม่ เวลานี้เวลาเดิมหนึ่งทุ่มตรงนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับผม
เอาสวัสดีครับ
หยุดนะพี่นะ
เออ
เลิกครับเลิกเลิกเลิกเดี๋ยวผมขอไฟแช็กผมคืนด้วย ผมขอ